เมื่อเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน สูญเสียขาทั้งสองข้าง จากอุบัติเหตุ
<laughs> มาไม่ได้ดิวายมาไม่ได้ ถ่ายมาดีกว่านี่ ทุกคนคะดูนะคะ นี่
เยลลี่ นี่แกกล้าล้อเลียนฉันเหรอ แกยังมีความเป็นคนอยู่บ้างไหมเนี่ย และไอ้ของพัสดุพวกนี้มันก็ของแกทั้งนั้นเลย
แล้วยังไงอะถ้าแน่จริงก็ตามฉันมาได้ดิ มาดิ เร็วๆ
การใช้ชีวิตทุกอย่างของฉันก็เปลี่ยนไป
สวัสดีค่ะ ถ้าเป็นผู้พิการทางร้านให้เป็นแขก วี ไอ พี นะคะ ไม่ต้องต่อแถวสามารถเข้าไปได้เลยค่ะ
แต่บางครั้งฉันก็
โอ๊ย เห็นแกจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ย เหนื่อยอ่ะ ขอนั่งบ้าง
เฮ้ย เยลลี่ นี่แกคิดว่าทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
แล้วทำไมอ่ะ ยังไงแล้วขาแกก็ไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วนี่ นั่งขาแกนี่มันสบายจริงๆเลย
ได้ แกจะเอาแบบนี้ใช่ปะ
เฮ้ย นี่ <laughs> นี่แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้เหรอ ฉันไม่ลุกหรอก <laughs> ตั๊ก สิ้นปีเราไปตั้งแคมป์กันดีกว่า เฮ้ย ฉันต้องซื้ออุปกรณ์อบอุ่นร่างกายให้แกด้วย เผื่อว่าขาแกเป็นตะคริวไง มา ฉันช่วย อะ
ฉันไม่ต้องการให้แกมาสงสารฉัน
นี่ ดูดิเนี่ย
นี่เดือนนี้คุณ complain บริษัทไปสิบกว่าครั้งแล้วนะนี่คุณจะเอาอะไรอีกเนี่ย
ก็แล้วมันเป็นความผิดใคร ถ้าไม่ใช่ความผิดคุณ เสามันเกะกะทาง คนพิการเขาก็ผ่านไม่ได้ รู้ไหมว่าเขาต้องได้เข็นรถอ้อมอ่ะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
ก็ทำอะไรสักอย่างสิ
โอเคโอเคโอเคผมไม่คุยกับบริษัทให้กันแล้วกัน
เออ แบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย แล้วไม่ใช่เอาออกแค่อันเดียวนะ เอาออกให้หมดไปเลย คนพิการเขาลำบากมามากพอแล้ว
นี่เดี๋ยวก่อน แค่พิการอ่ะก็แซงคิวได้แล้วเหรอ ถ้ารู้ตัวว่าพิการอ่ะจะออกมาข้างนอกทำไม
อ้าวนี่ นี่เคยเรียนหนังสือมาหรือเปล่าเนี่ย ทำไมปากถึงไร้การศึกษาขนาดนี้ฮะ นี่คุณรู้ไหมว่ามีคนพิการ สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านคนทั่วประเทศเลยนะ ถ้าพวกเขาไม่ออกมาใช้ชีวิต แล้วจะให้พวกเขาไปอยู่ไหน แล้วถ้าไม่ทำแบบนี้ คนอื่นจะรู้ไหมว่าพวกเขาต้องการอะไรอ่ะ
ใช่ก็จริง
ขอโทษเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้
เออ ขอโทษครับ
โอ๊ย เห็นแกจนเมื่อยหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร แต่ว่าสิ้นปีนี้เราไปเที่ยวกันนะ ฉันเตรียมอุปกรณ์ตั้งแคมป์สำหรับแกไว้หมดแล้ว
แกทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ แกต้องการทำให้ฉันขายหน้าอย่างนั้นเหรอ สภาพฉันแบบนี้จะไปตั้งแคมป์บ้าบออะไรของแกล่ะ
เดี๋ยวนะตั๊ก ฉันไม่เคยคิดกับแกแบบนั้นนะ
แกจะไปไหนก็ไปเถอะ ไปใช้ชีวิตของแกนะ ฉันไม่อยากเห็นหน้าแกอีก
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าฉันอิจฉาแกไง พอฉันเห็นแกแล้วเนี่ย มันยิ่งทำให้ฉันนึกถึงตอนที่ขาฉันยังดีอยู่ พอมันยิ่งเห็นอ่ะมันก็ยิ่งเกลียดตัวเองแล้วก็ยิ่งสมเพชตัวเองเข้าไปอีกเนี่ย อย่ามาเสียเวลากับฉันเลย ออกไปได้แล้ว ฉันบอกให้ออกไปไง ออกไปสิ ออกไป บอกให้ออกไปไงเล่า
หูยตั๊กวิวนี่สวยมากเลยแกดูสิ
แม่รู้นะว่าแกเป็นเพื่อนกับตั๊กมานาน แต่แกไม่สามารถดูแลใครได้ไปตลอดชีวิตหรอกนะ ดูแลตัวเองให้ได้ก่อน
เอ้า ทำไมทำหน้างั้นอ่ะไม่สวยหรอ นี่แกดูดีๆมันสวยมากเลยนะเหมาะกับการตั้งแคมป์มากเลยเนี่ยฉันชอบ
ฉันขอโทษนะ แกไม่ควรมีเพื่อนพิการแบบฉันอะ ทำอะไรฉันเนี่ยปล่อยนะไปช่วยด้วยค่ะ
จ้าเอ๋ฉันเอง
เยลลี่ นี่แกเล่นบ้าอะไรของแกเนี่ย
ใจเย็นๆ แกดูนี่ พาดานี่ฉันเก็บเงินซื้อรถยนต์ได้แล้วนะ
อืม ก็ดี ดีใจด้วยนะ แล้วมาบอกฉันทำไมเหรอ
ก็แกเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่หรอว่าการขึ้นรถไฟฟ้ามันเป็นเรื่องยุ่งยากการขึ้นรถสาธารณะก็เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เรามีรถคันนี้แล้วนะและฉันจะให้แกเจอเป็นคนแรกเลยไป อืม เป็นไงนั่งสบายไหม ต่อไปนี้นะเราก็จะไปได้ทุกที่ที่เราอยากจะไปด้วยกันเลยนะ
ด้วยกันอะไรล่ะ ฉันเคยบอกแกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าฉันเนี่ยไม่อยากเจอหน้าแก
แกไม่อยากเจอหน้าฉันแต่ว่าฉันอยากเจอหน้าแกไงแล้วแกก็ไม่มีสิทธิ์ไล่ฉันไปไหนทั้งนั้น แกไล่ฉันแล้วแกมีเพื่อนใหม่หรอทำเหมือนกับว่าแกมีเพื่อนเยอะอย่างนั้นแหละ นี่ตั๊กเราก็มีกันอยู่แค่เนี้ยถ้าไม่ให้ฉันอยู่แกแล้วแกจะให้ฉันอยู่กับใคร
ฉันรู้สึกโชคดีมากเลยนะ ที่มีเพื่อนแบบแกอะ
ไม่เป็นไร ยายพิการเพื่อนรัก
เอ้า นี่แกบูลลี่ฉันเหรอ
เปล่าฉันไม่ได้บูลลี่เธอนะ แน่จริงก็ลงมาดิ ลงมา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 